ดูจะชอบสาวขันเงินนะครับ เข้ากันวันแรกนะครับเนี่ย มาทำความรู้จักกันตอนอาบน้ำเนี่ยโอ้โห น่ารักมากครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม อยู่กับเราช่องพังขันเงินเหมือนเดิมครับผม วันนี้มาดูรูปหล่อ อาบน้ำกัน พลายทองคูณครับผม มาปึ๊กเลยครับ อาบน้ำใสเย็นสบาย น้ำประปาหลวงพ่อนะครับ ก่อนจะเข้างานก็ต้องอาบน้ำกันก่อนครับผม รูปลักษณะสวยงามมากครับ พลายทองคูณ อืมต้องขัดงาหน่อยขัดงาหน่อย อ้าวหิวน้ำ ทั้งอาบทั้งกินทั้งเล่นนะ โอ้น้ำไหลแรงมาก ช่วงยาวแต่ยังไม่สูง เท่ากับชัยมงคลนะครับพ่อเดียวกัน รูปหล่อเหมือนกันเลยนะครับ โอ้โหดูหุ่นนายแบบเขายืนครับ ยืนพักเท้าด้วยนะครับ หิวน้ำหิวน้ำ <laughs> อ้าปากกินน้ำอย่างเดียว เราก็รอสาวขันเงิน มาอาบด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็อาบรอสาวขันเงินกันอยู่นะครับ สาวขันเงินนะฮะยังไม่เห็นมาเลย ไม่รู้อยู่ตรงไหน ปลาลิงเพิ่งไปเอานะครับผม อืม ทั้งกินทั้งเล่นครับ อาบน้ำไปด้วยกินไปด้วยนะครับ ลักษณะ สวยงามมากครับ ควานรู้สึกจะเหนื่อยแล้วนะครับ ขัดสีชวีวันกันหน่อยนะครับ รู้สึกจะเหนื่อยหน่อย <laughs> อาบน้ำให้ตัวเองก็ค่อยยังชั่วนะครับ อาบน้ำให้ช้าง อือหือ ใครก็ใครเหอะครับ ขัดสีชวีวันเนี่ย โอ้โห กว่าจะเสร็จแต่ละข้าง กว่าจะเสร็จแต่ละอย่าง โอ้โห อาการเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก็มีอาการหอบหืดขึ้นมาเนี่ย หมุนซ้ายหมุนขวาแล้วนะครับ รอขันเงินก็ยังไม่มานะครับ หมุนติ้วติ้วอยู่นี่ ขันเงินยังไม่มาครับ ไม่รู้ว่าจะอาบตรงไหนไม่รู้เลยครับ ต้องคุณอาบรอตั้งนานแล้วสาวขันเงินยังไม่มาอยู่เลย อาบน้ำรอสาวๆครับ นี่ ผู้บ่าวแนวอาบน้ำรอสาวๆขันเงินครับเนี่ย <laughs> ดูเขาทำอะไร <laughs> อ๋อ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ เดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็เสร็จ เดี๋ยวสาวๆก็มาหาแล้ว อืม โอ้ขาไหม มาแล้วครับ มาแล้ว สาวสวย สาวสวยของเรามาแล้ว โอ้โหมาแบบ โอ้โห โคลนเต็มขาเลยครับ ลองแกะปอกเลย ดูครับ มาถึงก็ตรงดิ่งเข้ามาเลยครับ เอ้ย ลงก็ให้ดูหน่อย ระวังด้วยสิ
แต่ว่าวันนี้ที่เอาจากเจ้าบ่ห้องนี้มัน
ดู ดูจะชอบสาวขันเงินนะครับ เข้ากันวันแรกนะครับเนี่ย มาทำความรู้จักกันตอนอาบน้ำเนี่ย โอ้โห น่ารักมากครับ หนุ่มสาวคู่นี้น่ารักมาก ดูอาการครับ พลายทองคูณ สาวขันเงินเขาคงชอบครับ ชอบพลายทองคูณนะครับเนี่ย อืม เห็นผู้บ่าวไม่ได้ครับ สวยเลือกได้จริงๆครับ สูสีกันครับผมความสูง ทองคูณจะสูงกว่านิดนึงครับ นั่นแน่ เฮ้ย ไหลกอดลูกสาวฉันเหรอ <laughs> หันตูดเลยครับ ดูหันตูดเลยครับ <laughs> สาวสวยของเราหันตูดให้เลย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ทำงานก่อนนะครับ ถอยไปอาบน้ำก่อนเร็ว ดูไม่ถอยนะครับ
หันมาพี่มา พี่มา
ถอยไปอาบน้ำก่อน ดูครับ เห็นพ่อพายไปก็อยากจะตามพ่อพายไปด้วยนะครับ สาวขันเงินของเรา
มาพี่มา
อาบน้ำก่อน ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะให้ไปดูคลิปหน้าครับผม ในช่วงที่แห่นะครับ ส่วนคลิปนี้ ควานหลายกับสาวขันเงิน พายทองคูณก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม